มาเลย
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
วันนี้จะทำอะไรดีเนี่ย
อันนี้เอามาให้เล่นเหรอคะอาจารย์คะ
นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าเราจะเอากล่องพวกนี้ทำของเล่นอะไรดีนะ
บ้านสุนัขค่ะ
โอ้
ทำบ้านหมาเหรอ
ใช่
บ้านแมวก็ได้
เออบ้าน โอเคค่ะ
เด็กๆสามารถนำกล่องพวกนี้ วาดตัดตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยนะคะ
ช่วยกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สามารถช่วยกันได้เอามาทำให้เป็นหนึ่งชิ้นงานค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะช่วยด้วย ใครที่อยากใช้กรรไกร
ทำอะไรเหรอคะ
หรือว่าเทปกาวบอกคุณครูได้นะคะ
ทำบ้านค่ะบ้านอะไรดี
โอเคค่ะงั้น
และวันนี้ใคร
จัดไปเลยนะ
ทำได้สวย คุณครูมีคะแนนเป็นตราปั๊มให้นะคะ
เอ๊ะคุณครูค่ะก็ทำด้วยกันแล้วจะรู้ได้ยังไงใครสวยใครไม่สวยคะ
ดูที่ความตั้งใจ
อ๋อ โอเคค่ะ
อ่ะตัดตรงไหน
แล้วเมื่อกี้เธอเอาอะไรทำตัวบ้านนะ อันนี้ใช่ไหม
อันนี้จะทำเป็นอะไรกันนะ
อันนี้จะทำเป็นบ้านก่อน
มันเกิดว่าอะไรมันยังสบายไปเลย
อันนี้ไหมคะ อันนี้นะคะ อันนี้ใส่อีกไหมเพื่อนเพื่อนอันนี้แหละเพื่อนอันนี้เป็นหลังคาเพื่อน
อันนี้เอาไหมคะ
อันตัดชีไว้ตัดชีไว้ตัดชี
อันนี้เอาไหมเหรอ
ใช่อยากได้ชีเนี่ยเลยคุณไม่ใช้กันไกลด้วยอันนี้เราจะมาทำบ้าน นี่ราคาจะทำได้นะคะคุณดูหรือลูกคุณดูยังไม่ได้ตัดค่ะ
อันนี้ทำอันนี้ทำก่อนนะคะ
นี่คือจังหวะอันนี้
อันนั้นที่ราคา
อะไรที่ยังไม่ได้เรายังไม่เอาค่ะ เดี๋ยว ต้องไป
ระบายสีเหรอคะ
อย่าติดก่อนนะอย่าติดก่อนนะเดี๋ยวจะระบายก่อนนะ
มาสีได้ไหมคะเจล
นี่ค่ะเสร็จแล้ว
เย้
เรากลับไป เราจะวาดแมวเราจะวาดแมวเขาวาดแมวเป็นยังไงอ่ะคุณครูคะแมววาดยังไงนะคะแมวแมวจะเอาไว้ตรงนี้ค่ะจะเอาไว้ในบ้าน
ต้องมีอะไรคะ
แมวต้องมีหู
มันก็ดีอยู่แล้วล่ะเจล มันไม่เหมือนเจลแล้วคะเนี่ย
มันจะเป็นอะไร
เหมือนคนผสมแมว
โอเคแล้วใช่ไหมโอเคแล้ว
สวย เอาอันนี้ใส่ไหมคะ
จะเอาทำอะไรคะตรงนี้ได้แล้วค่ะคุณครูสวยไหมคะเย้
สวย
สองเลยหรือเปล่าสวยแล้วค่ะ
ไม่มีหางใช่ไหม
เอาฉีดแล้ว คุณครูคะ
จะเอาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมมันขึ้นบันไดสองอ่ะ ให้บันไดทำไมอ่ะทำบันไดด้วยนะ ทำบันไดด้วยนะทำบันไดโอ้บันไดก็เป็นสไลเดอร์เลย ต้องไปขยับขยับยังไงอ่ะ
คิดถึงเขาเลย
ไม่หาแมวจากไหนไม่รู้อ่ะ คุณครูอะไรยากไปหมดเลย นี่ไงได้แล้ว
อ่า
บันได
ทำไมครูต้องไปทำคิดด้วยอ่ะ
ครูเอาเหรอคะ แล้วมันตัดไหมคะระหว่างข้อมือมันตัดมาแล้วที่สไลเดอร์เหรอ
เอาไปที่เอาไปที่อะไรนะ
อ๋อ ฉลาดมากค่ะ
อ่ะมาค่ะ
อันนี้เอาใส่ตรงนี้เอาใส่ตรงนี้
เอาได้เลยค่ะ
เอาใส่หน่อย ใส่ไปอันนี้สวยไหม ตอนนี้กับอะไรเนี่ย
นะคะ
ใส่เสียงพากันได้ตรงนี้ คิดเลยว่าตัวที่เป็นไฟไฟไฟ
เราได้แมวแล้ว
อันนี้อันนี้เขาไม่ได้ตัดอันนี้เหมือนหน้าแมวผสมหน้าคน
เอาอีกอันได้ไหมอ่ะ
บันไดแมว
โอ้โหนั่นบันไดเหรอ
ใช่ก็ให้แมวขึ้นมาแล้วก็มาเล่นอันนี้อยู่ข้างบนนี่ไง
เราจะเพิ่มตรงไหนที่มันพิเศษได้อีกไหมคะ
อืม นี่ใช่ โอ้อ๋อมันไม่ติดไงคะแล้วก็ติดตรงนี้ค่ะ
เอาอันนี้เหรอ
ไปตรงบันไดไปตรงบันไดก็ได้ สวยพี่เดียวสวยมากเลย เอาไว้ตรงนี้หน่อย ตรงนี้เป็นสีเขียว ตกแต่งตกแต่งเข้าไป เด็กน้อยเลย สีเขียว แล้วก็อะไรใช่ไหม
เนี่ยจบที่เราก็มีลูกได้แล้วแหละ ตอนที่หนูรีบมาลูกกันเถอะ มีน้ำเชื้อไหมล่ะโรงพยาบาลเขามีน้ำเชื้อไหม
อันนี้เอามาที่อะไร
เราตัดที่เรา
ใช่เราใส่
โอเคโอเค
เราใส่เราใส่ต่างแต่ว่าเราจะเป็น
เดี๋ยวเขาจะมอง เนี่ยติด
คุณเจลแกจะทำยังไงอ่ะ
เหมือนทั้งวันเลย
แกจะทำยังไงอ่ะ
เอาไอ้อันที่ง่ายๆมา
เสร็จแล้ว
นี่ไงใช่เราจะเล่นอยากเอาชอบวาด
บ้านแต่คนนี้
เสร็จแล้วค่ะเก่งมากเลย อันนี้นี่ค่ะกล่องเด็กสามารถเปลี่ยนมาได้เป็นแบบนี้เลยนี่คืออะไรคะเนี่ย
บ้านแมวบ้านแมวค่ะ
เด็กช่วยอธิบายได้ไหมคะบ้านแมวแบบไหน มีอะไรบ้าง
นะคะแล้วก็มีดาดฟ้าค่ะนี่ค่ะอันนี้คือห้องใต้ดาดฟ้านะคะ
ให้แมวมาเล่นนี่ได้ค่ะห้องพักผ่อนค่ะ คุณครูให้คะแนนคุณครูให้คะแนน
ได้ค่ะใครอยากได้แบบไหนเอาดอกไม้หรือว่าเอาหัวใจคะ
เอาเอาที่บ้านได้ไหมคะนี่ค่ะ ไม่ติดค่ะเอว
แต่ที่มือมันติดเลยค่ะ เอามา มันมากเลยค่ะ
เย้
เสร็จแล้วเสร็จ ไปเอาจากตรงนี้ได้ไหมคะ
คุณครูปั๊มปั๊มคะแนนให้หน่อยค่ะตรงหลังคาก็ได้ค่ะ
คุณครูคะมันเป็น
นี่บ้านแมวพอดีเลยเป็นแมว เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ใครใครถูกไหม
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะดุกดิก